วันลุมพินีครั้งที่ 133 ประจำวันศุกร์ที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 อยู่กับผมครับเดนนายซ้ายวันเวก็กราบสวัสดีพี่ๆนะสมาชิกนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่หน้าช่องกันด้วย วันนี้จะพาไปลุยกันที่วันลุมพินีครั้งที่ 133 จะหยิบยกคู่ที่ชอบมา 4 คู่เอากันแบบสั้นๆง่ายๆไม่ต้องสวดเยอะเอาแบบสรุปแล้วนำไปประกอบการตัดสินใจเอานะส่วนพี่ๆนะท่านไหนที่กำลังมองหาทิศทางการลงทุนเกี่ยวกับหมัดมวยเนี่ยขอเรียนเชิญที่บ้านเดนายซ้ายวันเวได้เลยเปิดเร็วปิดช้าน้ำดีทางเข้าเนี่ยอยู่ใต้โปรไฟล์ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ฉันวางรายละเอียดไว้หมดแล้วมีมวยหูไว้ฟังฟรีเข้าบอกออกหมดตอกทุกเวทีแน่นอนส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปตึกไปอย่างฉันเนี่ยก็ฝากกดหัวใจคอมเมนต์เข้าพูดกันได้บันทึกคลิปกดแชร์กดไลค์กดหัวใจฉันด้วยมาไปลุยกันดีกว่าไม่ต้องสวดกันเยอะมากันที่คู่แรกคู่ที่ 6 ของรายการคู่เอกอินเตอร์เป็นมวยไทยรุ่นสตรอเวทชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะพบกับซามันด้าคาซาเอนอฟชาติพยัคฆ์เนี่ยปีนี้อายุ 27 ปีสูง 118 มวยเข่าเหนียวในขวางหน้าขวางคอยัดไส้โยนแทงยกชกวันมา 8 ไฟต์ชนะ 7 แพ้มัน 1 นะสำหรับวันลุมพินีครั้งล่าสุดในไปพ่ายกับที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีล่าสุดพ่ายแพ้น็อกให้กับไฟแรกกับรามาดอนออนดาที่วันลุมพินีครั้งที่ 114 ส่วนทางด้านซามันด้าเด็กอุซเบกิสถานอายุ 19 ปีกำลังสุกชกวันป้ายแดงเป็นไฟแรกสำหรับไฟนี้มวยหมัดหนักหลักเรียมดีรวดเร็วจัดคู่แรกนี้ซานเวขอเลือกชอบเลือกเชียร์ขอวัดใจเข้ามวยรองอย่างเด็กอุซเบซัมด้าซื้อใจหมัดหน่อยชาติพยัคฆ์เหมือนฟอร์มจะโรยๆไฟนี้ขอวัดใจเชียร์เด็กอุซเบอย่างซามันด้าคาซานอฟมาตอนที่คู่ที่ 2 ชั้นคู่ที่ 7 ของรายการมวยไทยรุ่นอะตอมเวทพยัคฆ์ศักดิ์สตูลจะพบกับเด็ดสอโชคมีชัยพยัคฆ์ในอายุ 25 ปีสูง 162 มวยซ้ายฝีมือครบเครื่องปั้มตีหลักเหลี่ยมดีเชิงดีกว่ามาชกวันเป็นไฟแรกนะก่อนหน้านี้แพ้ช่อง7ให้กับดอกไม้ไฟท็อปเฟอรี่ยิมก่อนหน้านั้นฟอร์มดีเอาเรื่องเลยที่มวยไทย 5 ยกส่วนด้านเด็ดอายุ 20 ปีสูง 159 มวยเข่าเข่าแหลมแทงมั่นแข็งแรงแข็งแกร่งวงในเหนียวแน่นชกวันมา 1 ไฟชนะสีพลังสอสละชีพที่วันลุมพินีครั้งที่ 124 คู่นี้ซานเวขอเลือกชอบเลือกเชียร์ไปที่เด็ดเด็ดแน่ทั้งคู่ฟอร์มดีใน 5 ยกมาแบบโชคโชนเหมือนเด็ดเข่าในเหนียวแน่นวงในเหนียวแน่นกว่าหนักกว่าเชียร์ไปที่เด็ดสอโชคมีชัยเด็ดกว่าใครแน่นอนอย่างเด็ดสอโชคมีชัยไปกันต่อคู่ที่ 11 น้องคู่เอกของรายการมวยไทยรุ่นฟลายเวทสานิตเอกเมืองนนท์พบกับวาลีสตุนการีสานิตน่ะปีนี้อายุ 30 ปีสูง 171 แล้วนะมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าโยนเก่ารักเรียมดีชกวันมา 3 ไฟชนะหมดกวาดหมดโต๊ะเขียวปีล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนสิงห์โดมทองวันลุมพินีครั้งที่ 128 ส่วนทางด้านวาลีคนมอนโดวาอายุ 24 ปีโดดมาชกวันเป็นไฟแรกอย่าคิดนานซ้ายวันเวขอเลือกชอบเลือกเชียร์ไปที่มวยเก๋าอย่างสานิตความเก๋าเนี่ยนิ่งๆเลยหลักเรียบดีชัดเจนออกคมทุกเม็ดมันแน่นอนชอบไปที่สานิตเอกเมืองนนท์มาต่อที่คู่เอกคู่นำรายการของวัน 133 กันคู่ที่ 12 นะเป็นมวยไทยรุ่นฟลายเวทป้อมเพชรพีเคแสนชัยจะพบกับเกรเตอร์ทอมเพราะป้อมเพชรในปีนี้อายุ 27 ปีสูง 170 มวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นหลักเหลี่ยมหักเทดีกล้าปะทะหมัดต่อยแรง